อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่สามร้อยสิบเก้าปราการชาตง หนึ่งสัปดาห์ต่อมาณสถานชุมชนเฟิงหลีภายในคฤหาสน์บนเนินเขาแม่ ฉินเฟิงนั่งอยู่บนโซฟารอบกายเขาทั้งซ้ายขวาทั้งหมดล้วนเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาคนสนิท และในเวลานี้นอกไปจากหลิงหวูยี่แล้วก็ยังมีซูซิงฝูอีกคนหนึ่งที่สามารถตัดผ่านเข้าสู่เลเวล E ได้สำเร็จ ปัจจุบันโจห้าวได้มาถึงเลเวล เอฟ แปด แล้วแต่เขายังอยู่ระหว่างฝึกฝนในทุ่งล่า ฉินเฟิงคาดว่าเมื่อพี่น้องคนนี้กลับมาอีกทีอีกฝ่ายคงสามารถก้าวขึ้นเป็นเลเวล E ได้เช่นกัน ส่วนคนอื่นๆที่เหลือณที่นี้ก็เป็นวังเฉิน หลิวซูและอื่นๆ ผู้ว่าการเมื่ออาทิตย์ก่อนทางตระกูลใหญ่จากสามเฉิงได้แวะมาเยี่ยมเยือนและมอบของขวัญให้กับพวกเรา ฉันเลือกแลกเปลี่ยนตามที่คุณขอแล้ว นับเป็นเงินได้ราวๆ หกพัน ล้านเหรียญ ซูซิงฝูกล่าว ก่อนหน้านี้เฉิงโจวต้องการเชิญฉินเฟิงไปแน่นอนว่าเป็นเรื่องการแบ่งผลประโยชน์กัน แต่ฉินเฟิงไม่สนใจจะร่วมหุ้นกับอีกฝ่ายเลย และให้แลกเปลี่ยนทั้งหมดเป็นเงินเท่านั้น ไม่มีการหารทรัพย์สินใดๆไม่เกี่ยวข้องกับอะไรทั้งนั้น เพราะหากแบ่งปันกันในรูปแบบทรัพย์สิน นั่นหมายถึงการเป็นหุ้นส่วนกัน แบบนั้นฉินเฟิงก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มของพวกเขาน่ะสิ ขณะที่อีกฝ่ายไม่สามารถช่วยเหลืออะไรฉินเฟิงได้เลย ในกรณีนี้คงมีแต่ฝั่งสามตระกูลที่รู้สึกยินดีที่ได้เกาะเขาเป็นปลิง ดังนั้นฉินเฟิงจึงปฏิเสธไปรับเอาแค่เงินเขาไม่มีความคิดจะเข้าไปแทรกแซงอำนาจในเมืองเฉิงหยาง อ่าฮะว่าต่อสิ เขตอื่นๆในเมืองเฉิงหยางและผู้นำเมืองในสถานชุมชนใกล้เคียง ได้ส่งของขวัญมาแสดงความยินดีทางเมืองไห่และฟูเฉิงก็เช่นกัน หลังจากนับยอดแล้วเป็นจำนวนเงินมากกว่า ห้าพันสามร้อย ล้านเหรียญ ของขวัญที่คนเหล่านี้มอบให้แต่ละชิ้นมากสุดมูลค่าสูงถึง สิบ ล้านเหรียญมีผู้คนมากมายมอบยินดีมอบให้ บางคนก็ให้มาหลายชิ้นจำนวนก็เลยเป็นอย่างที่เห็น ผู้คนเหล่านี้มิใช่ว่าต้องการประจบสอพลอฉินเฟิงซะทีเดียว ในจิตใจของพวกเขาส่วนหนึ่งมีความหวาดเกรงฉินเฟิง กลัวว่าฉินเฟิงจะจัดการพวกเขาเหมือนกับที่เขาเคยทำกับคนอื่นๆในอดีต เพราะท้ายที่สุดแล้วฉินเฟิงได้ไปเหยียบในขอบเขตเลเวลดีนั่นเทียบได้เลยกับการก้าวขึ้นสู่ศักราชใหม่ กลายเป็นราชาแห่งศักราชใหม่ที่ไม่ว่าผู้ใดในสามเฉิงก็ต้องยอมจำนน ฉินเฟิงพายักหน้าซูซิงฝูเริ่มรายงานต่อ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาจู่ๆก็มีคนคนหนึ่งนำอุปกรณ์รูนและไอเทมต่างๆของผู้ใช้พลังเลเวล E จากภูมิภาคอื่นมาขายให้กับพวกเราเป็นจำนวนมาก ทางเราได้จัดงานประมูลเพื่อขายสินค้าเหล่านั้นเป็นเวลาติดต่อกันกว่า เจ็ด วัน สุดท้ายสามารถสรุปยอดขายได้ทะลุสูงถึง สามแสนล้านเหรียญและกำไรที่ได้มีมากถึง สามหมื่น ล้าน ผู้คนรอบข้างเมื่อได้ยินรายงานนี้ทั้งร่างพลันสั่นสะท้าน พวกเขาไม่อาจจินตนาการได้เลย เงิน สามหมื่น ล้านเหรียญจำนวนเท่านี้สำหรับสถานชุมชนขนาดเล็กมันเป็นปริมาณที่สูงเทียมฟ้า แน่นอนซูซิงฝูไม่ได้เอ่ยออกไปว่าในรายการเหล่านั้น ส่วนใหญ่แล้วเป็นสินค้าที่ถูกนำมาโดยฉินเฟิง ฉินเฟิงพยักหน้าอีกครั้งและกล่าว อืมคราวนี้ทำได้ไม่เลว ไม่หรอกที่เกิดขึ้นได้ยังคงเป็นเพราะความสามารถของผู้ว่าการ ซูซิงฝูไม่กล้ารับคำชมเพราะสุดท้ายแล้วเกือบทั้งหมดล้วนเป็นฝีมือของฉินเฟิง ฉินเฟิงส่งสัญญาณให้ผู้ใต้บังคับบัญชาคนอื่นๆเริ่มรายงานสถานการณ์ต่อไป หลิวซูลุกขึ้นรายงานเกี่ยวกับสินค้าคงคลังในสถานชุมชน วังเฉินหารือเกี่ยวกับเรื่องการฝึกฝนผู้ใช้พลังให้เกิดประโยชน์ เรื่องสวัสดิการและอื่นๆ ฉินเฟิงรับฟังและพยักหน้าเป็นครั้งคราว คนในกลุ่มนี้ นอกเหนือไปจากซูซิงฝูและไปหลีแล้ว คงไม่มีใครสามารถคาดเดาได้เลยว่าในกระเป๋าของฉินเฟิงมีเงินมากมายมหาศาลเพียงใด ไม่กี่วันก่อนฉินเฟิงเล่นละครรับบทเป็นบลัดฮันเตอร์ เดินทางมาทำธุรกรรมกับซูซิงฝู หลังจากซื้อขายในตลาดมืดแล้วอีกเจ็ดวันต่อมา อุปกรณ์รูนและวัตถุดิบต่างๆในเลเวล E ล้วนถูกนำออกมาขายอย่างบ้าคลั่ง ทรัพย์สินโดยรวมของฉินเฟิงเพิ่มพูนเป็นตัวเลขที่น่าอัศจรรย์ใจ เฉพาะในส่วนนี้เป็นจำนวนมาถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านเหรียญ เมื่อรวมกับของขวัญเพิ่งรายงานไปก่อนหน้านี้ จะกลายเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านเหรียญ นี่ยังไม่นับรวมวัตถุดิบเลเวล D ของฉินเฟิงที่ยังไม่ขายออกไปอีกนะ เมื่อทุกคนกล่าวรายงานจนเสร็จสิ้น ทั้งหมดต่างก็มองไปทางฉินเฟิงเพื่อรอคำสั่งต่อไป ก่อนหน้านี้ผมเคยบอกไปแล้วว่าในทุกๆไตรมาสหรือสามเดือนหุ้นของสถานชุมชนเฟิงหลีจะมีการเปลี่ยนแปลง แน่นอนว่าก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลง อันดับแรกพวกเราจะต้องจ่ายปันผลจากไตรมาสแรกเสียก่อน เกือบทุกคนผุดรอยยิ้มแห่งความสุขขึ้นทันใด แม้จะเป็นเงินปันผลแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่สถานการณ์ในปัจจุบันของสถานชุมชนเฟิงหลี เกรงว่ามันจะเป็นเงินมากถึงหลายร้อยล้านเหรียญ สถานชุมชนเฟิงหลีกลายเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดไปซะแล้ว นอกจากนี้ผมยังมีอีกเรื่องที่จะประกาศให้รู้กัน ครั้งก่อนที่ Blood Hunter มาและขายสินค้าล็อตใหญ่ให้กับชุมชนของเรา เขายังมอบสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งให้แก่พวกเราอีกด้วย มันคือเขตแดนลับหรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อสุสานเทพสงคราม ดวงตาของทุกคนพลันเบิกกว้าง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากระทั่งสิ่งนั้น Blood Hunter ก็ยังยอมขายมันออกมา ยังไงก็ตามพอได้ลองคิดดูดีๆ Blood Hunter กำลังถูกไล่ล่าโดยผู้ใช้พลังเลเวล C เช่นนั้นแล้วเขาจะสามารถรักษาเขตแดนลับเอาไว้ได้อย่างไร และสิ่งที่ถูกขายออกมานี้เกรงว่าภายในมันคงจะถูกรูดซับออกไปจนหมดแล้ว มีน้อยคนนักที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วมรดกชิ้นนี้ยังไม่ได้ถูกรูดซับออกไปทั้งหมด พื้นที่บางส่วนที่อยู่ลึกเข้าไปเบื้องหลังมัน ปัจจุบันมีเพียงสองคนเท่านั้นที่สามารถใช้งานได้ ผมจะทำการเปิดชั้นแรกที่มีเลือดมังกรช่วยเสริมประสิทธิภาพร่างกายให้กับทุกคน ขณะเดียวกันเราจะทำการแบ่งขายเลือดมังกรในทุกๆวัน ส่วนผลประโยชน์ที่แบ่งกันคือ Blood Hunter ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะจัดการมันยังไงในอนาคต เรื่องนี้ให้หลิวซูเป็นคนรับผิดชอบ รับทราบ ท่านผู้ว่าการ หลิวซูพยักหน้าอย่างจริงจัง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับสถานชุมชนรีบแจ้งให้ฉันรู้ทันที ฉันมีตัวเชื่อมมิติของเฟิงหลีอยู่สามารถกลับมาได้ทุกเมื่อ ฉินเฟิงออกคำสั่งอีกสองสามอย่าง ก็เริ่มได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังเข้ามาจากภายนอก บ่งบอกชัดเจนว่าฮอลศึกของกลุ่มซ่งเฉิงได้มาถึงแล้ว ตั้งใจทำงานเข้าไว้หวังว่าเมื่อผมเดินทางถึงปราการชาตง พวกคุณไม่กี่คนในที่นี้จะสามารถเปิดตลาดมืดโฉมใหม่ได้ น้อมรับคำสั่ง ทุกคนขานรับเป็นเสียงเดียวกัน ทั้งหมดต่างรู้ดีว่าตลาดมืดสามารถดึงดูดความมั่งคั่งได้มากมายเพียงใด อย่างไรก็ตามการเปิดตลาดมืดนะต้องการความแข็งแกร่งและต้องการอำนาจชื่อเสียงของผู้แข็งแกร่ง และปัจจุบัน ฉินเฟิงคือผู้แข็งแกร่งคนที่ว่าเปี่ยมไปด้วยศักดิ์ศรี คนเหล่านี้หากคิดติดตามฉินเฟิงก็ยิ่งต้องพยายามก้าวให้ทัน ฉินเฟิงกับไปหลีแยกตัวออกมาก้าวขึ้นไปบนฮอลศึกออกจากสถานชุมชนเฟิงหลีอีกครั้ง สี่ชั่วโมงต่อมาทรายสีเหลืองก็ค่อยๆปรากฏสู่สายตาของฉินเฟิง ไปหลีก้มลงมองจากทางหน้าต่างพบว่าภายใต้แสงอาทิตย์หาดทรายสีเหลืองเปล่งประกายระยับสีทอง นี่น่ะหรอทะเลทราย เดิมทีทะเลทรายมักจะมีให้เห็นกันเฉพาะบนอุปกรณ์สื่อสารเท่านั้น แต่พอได้มาเห็นด้วยตาตัวเองกลับพบว่ามันกว้างใหญ่กว่าที่คิดมากนัก อืมที่นี่คือทะเลทรายแห่งทะเลเหนือ มันมีแต่ทะเลทรายเต็มไปหมดเลยไม่ใช่หรอ แล้วทำไมถึงเรียกว่าทะเลเหนืออยู่อีกล่ะ ไปหลิง ฉินเฟิงยิ้มและกล่าวอธิบายว่าที่นี่มีทะเลอยู่จริงๆห่างไปสุดทางทิศตะวันออก มีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ไหลลงสู่มหาสมุทร ก่อนยุคโลกาวินาศมันถูกเรียกว่าเมืองทะเลเหนือ ไปหลีไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ในยุคโลกาวินาศ เธอยังไม่เข้าใจว่าฉินเฟิงต้องการจะบอกอะไร อันที่จริงแม้แต่สถาบันระดับสูงในเมืองเฉิงหยาง เรื่องนี้เป็นที่ล่วงรู้กันในเฉพาะเลเวล E ขึ้นไปเท่านั้น เมืองทะเลเหนืออยู่ใกล้กับมหาสมุทร มีภูมิอากาศอบอุ่นราวกับตลอดทั้งปีเป็นฤดูใบไม้ผลิ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าเขามีสิ่งมีชีวิตมากมาย แต่หลังจากยุคโลกาวินาศมาเยือน สัตว์ป่าเริ่มกลายพันธุ์รอยแยกมิติเปิดออก สถานที่อันอุดมสมบูรณ์กลายเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกสัตว์ร้ายมากมาย ไปหลีเงยหน้าขึ้นมองบนท้องฟ้า แต่กลับไม่พบนกกลายพันธุ์แม้แต่ตัวเดียว มนุษย์ที่เหลืออยู่ในเมืองทะเลเหนือ เพื่อที่จะให้มีชีวิตรอดอยู่ต่อไปได้ พวกเขาตัดสินใจโค่นต้นไม้ทั้งหมดในทะเลเหนือ โดยใช้เวลาทั้งสิ้นสิบปีพวกนกกลายพันธุ์เลยหายไปแต่กลับมีสัตว์ร้ายที่น่ากลัวยิ่งกว่าปรากฏขึ้นแทน และนั่นคือเหตุผลที่ฉินเฟิงมาที่นี่เป็นราชันมังกรดินเลเวลดีมันทำลายล้างเมืองทะเลเหนือทั้งหมดทุกอย่างจบลงในค่ำคืนเดียว ยังไม่พอหลังจากนั้นทะเลทรายก็เริ่มปรากฏขึ้นสัตว์ร้ายพรั่งพรูออกมา ทะเลทรายเริ่มขยายและกินพื้นที่ออกไปจนสุดท้ายท่วมทับเมืองทะเลเหนือจากนั้นมนุษย์ก็ล่าถอยครั้งแล้วครั้งเล่าสุดท้ายตัดสินใจเลียนแบบกำแพงเมืองจีนในสมัยโบราณ ก่อตั้งเมืองนุ่ยหมิงเมืองฉีหานเมืองฉิงและเมืองปาไห่ตามลำดับส่วนเมืองปาไห่ก็สมชื่อมันอยู่ติดทะเลมากที่สุดทั้งสี่เมืองใหญ่ตั้งเรียงรายกันเป็นกำแพงโค้ง โดยเบื้องหน้ามันคือทะเลทรายที่ในครั้งอดีตเคยท่วมทับเมืองทะเลเหนือ เป็นสมรภูมิรบกลางทะเลทรายขนาดยักษ์ในที่สุดสิ่งปลูกสร้างหนึ่งก็เริ่มปรากฏสู่สายตาของไปหลีและฉินเฟิง มันถูกสร้างขึ้นจากหินทั้งหมดเป็นป้อมปราการขนาดใหญ่ ปราการชาตงตอนที่สามร้อยยี่สิบเล่ชางปราการชาตงคือเมืองเล็กๆที่เปรียบดังกำแพงเหล็กกล้า สถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับแนวหน้ามากที่สุดและในช่วงสิบปีที่ผ่านมา ปราการชาตงเคยแตกพ่ายมาแล้วกว่าสามครั้ง เมื่อแตกพ่ายก็โยกย้ายที่ตั้งถึงสามคราทว่าทุกครั้งที่เหตุเหตุการณ์เช่นนั้นขึ้น เป็นล้วนวิกฤตของสี่เมืองทะเลเหนือ ด้วยเหตุนี้เองมันจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าด่านหน้าทะเลเหนือฮอลศึกลดระดับลงบนลานจอดที่ถูกทางประการสร้างไว้ให้โดยเฉพาะทั่วทั้งลานมีฮอลศึกจอดทิ้งเอาไว้กว่าสิบลำและหากเทียบลำอื่นๆกับของเคอเซี่ยงซัวแล้ว ดูเหมือนว่าลำอื่นๆจะมีกระสุนและติดตั้งอุปกรณ์รบเอาไว้มากกว่าถูกต้องสิ่งเหล่านั้นมีไว้เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตเพราะในอาณาเขตทะเลทรายทะเลเหนือบนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่นะปลอดภัยกว่าบนพื้นดินเยอะผู้ว่าการฉินพวกเรามาถึงแล้วฉันขอให้เป้าหมายของคุณในครั้งนี้เป็นไปอย่างราบรื่นเคอเซี่ยงซัวเอ่ยขึ้น คำอวยพรนี้มาจากหัวใจของเขาจริงๆเนื่องจากไอ้เรื่องความราบรื่นหรือปลอดภัยอะไรนั่นน่ะในเขตสงครามยากนักจะเป็นไปได้ขอบคุณมากขอให้คุณเดินทางปลอดภัยเช่นกัน ฉินเฟิงโบกมือให้เคอเซี่ยงซัวเรียกรถสายฟ้าสีเงินออกมาและเข้าไปนั่งกับไปหลี แน่นอนรถสายฟ้าสีเงินคือคันเดิมที่ถูกซื้อในฐานะ Blood Hunter แต่เนื่องจาก Blood Hunter ปรากฏกายขึ้นในตลาดมืดเฟิงหลีแล้วฉะนั้นการที่มันถูกนำออกมาขายย่อมไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เท่านี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนจากดำกลับเป็นขาวฉินเฟิงสามารถนำมันมาออกใช้อย่างไม่ต้องกังวลใจ รถสายฟ้าสีเงินถูกทำความสะอาดขัดจนวาววับเคลื่อนตัวมุ่งหน้าเข้าสู่ปราการชาตง ลานจอดฮอลอยู่ห่างจากเมืองชาตงออกไปเล็กน้อย ด้วยความเร็วของสายฟ้าสีเงินเพียงสิบนาทีฉินเฟิงก็มาถึงทางเข้าอย่างรวดเร็ว หลังจากเข้ามาเขาพบว่าบรรยากาศและสีสันของปราการชาตงค่อนข้างมืดมัวบ้านเรือนถูกสร้างขึ้นจากหิน รูปแบบธรรมดาค่อนไปทางหยาบประชากรที่อาศัยอยู่ในปราการชาตงมีอยู่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะดูว่าน้อย แต่ทุกคนมาที่นี่เพื่อทำงานให้บริการแก่ผู้ใช้พลังระดับสูงเมื่อบรรลุภารกิจแล้วก็จากไปทันที เพราะแนวหน้าไม่ใช่เรื่องล้อเล่นมันอาจถูกกองทัพสัตว์ร้ายบุกและแตกพ่ายได้ทุกเวลาฉินเฟิงอธิบายไปหลีเม้มริมฝีปากพวกมนุษย์นี่ใช้ชีวิตกันลำบากลำบนจริงๆ อาจเพราะพวกเราเป็นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอกว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆเลยใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากแต่อย่างน้อยก็มีภูมิปัญญาสูงส่งสามารถคิดหาวิธีรับมือกับศัตรูได้มากมายฉินเฟิงกล่าวแม้จะเล็กจ้อยอ่อนแอใกล้สูญพันธุ์แต่มนุษย์ก็ยังมีสมองไว้เอาชีวิตรอด อืมฉันเห็นด้วยเรื่องภูมิปัญญาของมนุษย์พวกเขาฉลาดมากจริงๆไม่งั้นจะทำเสื้อผ้าสวยๆออกมาได้ยังไง ไปหลีจินตนาการไปถึงวิธีการตัดเย็บเสื้อผ้าความคิดสร้างสรรค์ของดีไซเนอร์ดวงตาของเธอเปล่งประกายสดใส เหอเหอฉินเฟิงยิ้มอย่างหมดหนทางในใจนึกคิดเอาเถอะอย่างน้อยก็ถือว่าเธอเข้าใจถึงจะตีความหมายผิดไปบ้างก็ช่างมัน จากนั้นเขาก็ไม่ได้สนทนาอะไรกับไปหลีอีกเจ้าตัวค่อนข้างคุ้นเคยกับปราการชาตง หรือสมควรกล่าวว่าทิวทัศน์ของที่นี่ยังไม่ถูกลืมเลือนในความทรงจำดี ไม่นานรถสายฟ้าสีเงินก็ขับเข้ามาถึงใจกลางเมืองและตึกกลางเมืองเบื้องหน้าพวกเขา เห็นได้ชัดว่ามันแตกต่างจากสิ่งปลูกสร้างอื่นๆนี่คือตึกประมูลของกลุ่มหวันซ่ง พรมแดงถูกปูไว้หน้าประตูทางเข้าพร้อมกับกระเช้าดอกไม้สองข้างทาง แม้จะดูเหมือนของจริงแต่อันที่จริงแล้วมันเป็นดอกไม้ปลอมที่ทำมาจากผ้า เนื่องจากนี่คือยุคโลกาวินาศพืชพันธุ์อะไรพวกนี้ยิ่งสวยมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดูแลยากมากขึ้นเท่านั้น ดูเหมือนว่าวันนี้พวกเราจะโชคดีนะมาทันเวลาประมูลของกลุ่มหวันซ่งพอดีเลย งานประมูลจะเริ่มต้นขึ้นในวันจันทร์ก็อย่างที่บอกนี่คือแนวหน้า ดังนั้นย่อมมีสิ่งดีๆมากมายถูกนำออกมาเสนอขายหรือแลกเปลี่ยนฉินเฟิงพาไปหลีก้าวเข้าไปในตึกประมูลพนักงานสาวโดยรอบเผยยิ้มต้อนรับภายในจอขนาดใหญ่ชั้นแรกจะแสดงถึงสถานการณ์ของห้องประมูลแต่ละห้อง ชั้นหนึ่งถึงชั้นสามเป็นร้านค้าปลีกส่วนชั้นสี่เป็นห้องมูลของพวกเลเวล F ชั้นห้าเป็นของเลเวล E และห้องประมูลสำหรับผู้ใช้พลังเลเวล D อยู่ที่ชั้นหกคุณสามารถไปยังชั้นหกได้โดยขึ้นลิฟต์ วี ไอ พี โดยตรงฉินเฟิงเดินตรงไปที่ลิฟต์แต่เขาก็ถูกหยุดไว้โดยพนักงานต้อนรับ มิสเตอร์โปรดแสดงบัตรเชิญด้วยค่ะพนักงานต้อนรับเอ่ยอย่างมีมารยาทแต่สายตาของเธอกำลังมองลงบนโลโก้เลเวล E บนอกของฉินเฟิงอย่างระแวดระวัง ผมเป็นผู้ใช้พลังเลเวล D ที่ผ่านการรับรองอย่างถูกต้องและเพิ่งมาถึงเมืองนี้ เลยยังไม่มีบัตรเชิญใดๆจากทางกลุ่มหวันซ่งฉินเฟิงพยายามอธิบายเช่นนั้นคงเป็นความผิดของทางกลุ่มหวันซ่งของพวกเราถ้าคุณไม่รังเกียจโปรดมากรอกสมัครบัตร วี ไอ พี กับดิฉัน โดยต้องมีหลักฐานการสมัครเป็นเงินในบัญชี หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญ จากนั้นคุณสามารถขึ้นไปยังชั้นหกได้เลยข้างบนเป็นห้องประมูลระดับสูง บริการดีเยี่ยมถึงงานประมูลของทางเราจะจบลงแล้ว แต่คุณก็ยังสามารถนำสินค้าในส่วนเลเวล D ไปเสนอขายให้กับคนอื่นๆได้ พนักงานสาวตอบนี่คือวิธีการคัดกรองผู้คนเพราะคนธรรมดาไม่มีทางครอบครองเงินถึง หนึ่งหมื่น ล้านแน่นอน เงื่อนไขพวกนี้ฉินเฟิงรู้อยู่ก่อนแล้วเขากำลังจะพยักหน้า ก็ดันมีชายอีกคนหนึ่งสาวเท้าเข้ามาข้างกายเสียก่อนเลเวล E งั้นหรอแถมยังเป็น E เปล่าเปล่าไม่ได้รับรองเป็นขั้น อี เก้า ด้วยซ้ำนี่แกเป็นเลเวล D จริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าพยายามจะขึ้นไปเพื่อเกาะขาใครหรอกนะชายคนนั้นมองฉินเฟิงด้วยความเหยียดหยามทว่าหลังจากที่กวาดตามองไปหลีดวงตาของเขาพลันสว่างวาบชายคนนี้มีความสูง หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตร ร่างกายแบนเรียบสม่ำเสมอไม่มีมัดกล้ามดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นักไม่มีกลิ่นอายของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาคือผู้ใช้ ability หรือว่ามือปืนกันแน่ มิสเตอร์เล่ชางเชิญค่ะพนักงานต้อนรับฉีกยิ้มอย่างรวดเร็วเดินไปเปิดลิฟต์ให้อีกฝ่ายสายตาของเล่ชางตกลงบนร่างของฉินเฟิงอีกครั้งจู่ๆเขาก็เลิกคิ้วขึ้น หน้าตาแกดูคุ้นๆจังเหมือนฉันจะเคยเห็นมาก่อนสีหน้าของฉินเฟิงเรียบเฉยไร้อารมณ์ตอบกลับอย่างแผ่วเบาว่า อย่างนั้นหรือผมเองก็คิดว่ามิสเตอร์เล่หน้าคุ้นๆเหมือนกันคุณกับเล่เฉินผู้นำเมืองไห่คงจะเป็นพี่น้องกันใช่ไหม ดวงตาของเล่ชางกลายเป็นเฉียบคมทำท่าทางร้องอ๋อชี้มาทางฉินเฟิงและหัวเราะ ฮี่ฮี่ที่แท้แกก็คือฉินเฟิงประเสริฐประเสริฐถนัก ความโลภฉายว่าผ่านแววตาของเล่ชางแม้เรื่องของสันเขาถังซานจะผ่านไปนานแล้วกว่าหนึ่งสัปดาห์แต่ข่าวของมันก็ยังเป็นที่ฮือฮาและถูกกล่าวถึงภารกิจในครั้งนั้นไม่มีใครเสียชีวิตเลยไม่ก่อให้เกิดผลกระทบขนาดใหญ่ ถึงข่าวในเครือข่ายนักสู้ก็มีน้อยมาก แต่อย่างว่าสำหรับแวดวงข่าวสารของผู้ใช้พลังเลเวลดีมันไม่ใช่ความลับอะไร แม้แก่น ability ระดับจักรพรรดิจะหายไปแล้ว แต่วัตถุดิบระดับราชันของทั้งสามตัวและขนนกหางจักรพรรดินกยูงมีคุณค่าเป็นอย่างมาก เวลานี้ฉินเฟิงอาจเรียกว่าเป็นขุมสมบัติเคลื่อนที่เลยก็ยังได้ ไม่จำเป็นต้องพาเขาไปพิสูจน์ตัวตน เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมอบบัตร วี ไอ พี แก่เขาแล้วให้ขึ้นมาพร้อมกับฉันได้เลยเล่ชางกล่าว รับทราบค่ะมิสเตอร์เล่พนักงานต้อนรับไม่กล้าตอบปฏิเสธ ตรงกันข้ามฉินเฟิงกลับยิ้มเยาะออกมาเขาไม่อยากเดินไปพร้อมกับเล่ชาง ไม่ได้หรอกมิสเตอร์เล่ พอดีว่าผมยังมีสินค้าธรรมดาธรรมดาบางอย่างต้องการจะขายและบางชิ้นก็จะถูกนำออกประมูลด้วย ฉะนั้นคงไปทันทีไม่ได้ ฉินเฟิงตอบปัด แววตาของเล่ชางกลายเป็นล้ำลึก งั้นไม่เป็นไรฉันคงไม่รอผู้ว่าการฉินไว้เจอกันข้างบน เล่ชางหันหลังเดินเข้าไปในลิฟต์ทันที แต่เมื่อเขาหันหน้ากลับมาอีกที สายตาที่จับจ้องช่างชวนให้กระดูกสันหลังของผู้คนด้านชา อย่างไรก็ตามฉินเฟิงไม่สนใจ หากฉินเฟิงในตราเลเวล อี เดินขึ้นไปข้างบนพร้อมกับเล่ชาง คนอื่นๆที่เห็นจะไม่คิดว่าเขาเป็นลูกน้องของมันหรอกหรือ คิดจะมอบความอัปยศให้แก่ฉันฝันไปเถอะ ฉินเฟิงเดินไปสมัครบัตร วี ไอ พี กับพนักงานต้อนรับ ในเวลาเดียวกันก็นำเอาวัตถุดิบเลเวล ดี บางส่วนขายออกไป สัตว์ร้ายเลเวล ดี การจะล่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย แม้วัตถุดิบเหล่านี้จะธรรมดา แต่ก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาด อย่างไรก็ตามสำหรับวัตถุดิบระดับสูงบางครั้งผู้คนก็อยากจะแลกเปลี่ยนกันเป็นการส่วนตัวมากกว่าฝากขาย และทางหวันซ่งก็ไม่คิดปิดกั้นอะไร แต่ผู้เข้าร่วมประมูลส่วนตัวจะต้องจ่ายค่าตั๋วเข้าร่วม ทว่าเมื่อเทียบกับเงินหลายร้อยหลายพันล้านแล้ว ค่าตั๋วห้าล้านไม่นับว่าเป็นสิ่งใด มิสเตอร์นี่คือรายการสินค้าที่จัดประมูลโดยทางเราในครั้งนี้ นอกจากนี้ระบบจะยังบันทึกรายการสินค้าของคุณเอาไว้ด้วยแล้วโปรดลองพิจารณาดู อืม ฉินเฟิงกวาดตามองและพบว่าระดับสูงสุดในที่นี้คือระดับนายพลสัตว์ร้าย เห็นได้ชัดว่าของที่เขาต้องการไม่อยู่ที่นี่ แต่เป็นในห้องประมูลส่วนตัว ขอซื้อตั๋วเข้าร่วมการประมูลส่วนตัวสองใบ รับทราบเจ้าค่ะ